ทำงานละประจำละอยู่แบงก์ตำแหน่งขายลอตเตอรี่ที่ทำงานละเพราะมีเก้าอี้อาศัยนั่งลีที่ข้างบันได
เอา
ที่มาลีที่ยุด แต่ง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  สำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนให้ เด็กเยาวชนและกระเทยเล่นการพนัน
โอ้ยเป็นหยังจังบ่สนับสนุนให้กระเทยเล่นการพนันครับ
โอ้ยมันเล่นหลายก็บ้านก็เมี่ยงเขานี่แล้ว
โอ้ยเพิ่นอยากได้หลาย
อยากได้หลายกับพ่อว่าดอก
ไม่ยัง
ย่ามโทรไปซื้อว่าสันพันคูณพัน
นั่นแล้ว
ย่ามสิใจกูทักแชทไปถามบอกฮอดเฟซกู
โอ้ย <laughs>
เอ้ามันก็ส่วนบุคคลอยู่ดอกจะเหมาร่วมไหมล่ะเว้ย
กับบ่ได้ว่าแต่ผู้เป็นผู้บ่เป็นเพิ่นก็ดีอยู่แต่ว่าชาวสูงเนินนี่บ่เป็นดอกดีคือหยังนี่
ยายดอนจอนจัด
จ้า
ศิลปินตลกของคณะหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
การเป็นตลกหมายถึงว่าเฮ็ดให้พี่น้องหัวให้พี่น้องเฮามีรอยยิ้มมื้อนี้คิดว่าพี่น้องหนองบอนเฮาสิหัวให้บ่
หัวบ่หัวก็แล้วแต่เพิ่นแล้วเขาเล่นตามหน้าที่แหม
โอ้ยออกมาเล่นตลกแล้วใส่ความสามารถเฮ็ดให้พี่น้องหัวให้ได้สันตัว
ความสามารถก็มีเท่านี้แล้วคันบ่หัวก็ลงไปยิงสวงกันเท่านั้นแล้ว
นั่น
ดึงจิตดึงใจเอาพี่เอาน้องเฮาอยู่น้ำหลายๆจนสอดแกล้งสันตัว
รับรองว่าเพิ่นแจ้งสุคนก็แล้วกัน
เพิ่นบ่เมื่อ
บ่แมน
หมอลำดีแม่นบ่
บ่แมน
แม่นหยัง
บัตรละ150พุ่นเนาะ
โอ้ย
อ๋อแต่ว่าเป็นตาออนซ่อนมานี่ถือว่าพี่น้องได้มาทำบุญ
<laughs> ครับ
นะครับป้าดคนหลายสุดลูกหูลูกตา
แมน
นะครับยายดอน
จ้า
หัวหน้าคิดว่าสิถึกรางวัลที่หนึ่งบ่ได้งวดนี่
เฮ้ยเบื้องออร่าจะเป็นเศรษฐีร้อยล้านอยู่
แม่นบ่
เหมาให้แน่
โอ้ปากหวาน
ใบละเท่าไหร่ครับ
ใบละ100ค่ะ
ห้วยมาขายแป้งแท้บ้านเมี่ยงเพิ่นขาย80 บาท
เอา
กองฉลากนี่เพิ่นประกาศอยู่ตลอดว่าห้ามจำหน่ายเกินใบละ80 บาทคัน80 บาทนี่หมายถึงว่าเอาเปรียบผู้บริโภค
แมน
คันใบละ100เอาเปรียบผู้บริโภค
ใบละบ่ใบละร้อย
โอ้ยใครอยากได้ใบละ80 บาทไปซื้อเองอยู่กองสลากพุ่น
โอ้ย
สิมาต่อสิแตกยังจะขี่รถ
ไป
นักเลงแท้
พาแดดกับเมียพ่อแห้งแล้ว
พี่น้องเจ้ามาหา
โอ้ยพี่น้องข่อยบ่เมาปานนี้ กินเหล้าซื้อใครตัว กินเหล้าตูดนี่ที่เมาคักเมาแน่อยู่เนี่ย
คิดว่าเรากินเหล้ายี่ห้อใดเราคือเมาก็บ้านก็เมืองเพิ่นเนี่ย
เรากินบ่มียี่ห้อ
ยี่ห้อหยัง
ยี่ห้อเราบ่ได้ซื้อจักเทีย
โอ้ย
ยี่ห้อบ่ได้ซื้อ โอ้คันเลขชุดนี่ได้ขายหลายปานใดครับ
10 ใบนี่ขายพื้น1,700แต่ว่าขายไทยกันเองบ่แพงดอก
เท่าไหร่ครับ
2,100
โอ้ย
บ่คิดว่าเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องสิได้อาศัยกันต่อไปแม่นบ่
เอาธุรกิจก็คือธุรกิจมันสิเกี่ยวหยังกันกับคำว่าหัวหน้ากับลูกน้อง
ดอน
ไม่หยังบ่อย
คัน 80ไอ้คัน2,100ปานนั้นหัวหน้าบ่มีเงินดอกเนี่ยเห็นบ่ลูกน้องกะหลายปีเนี่ยรถเรือย่านพาหนะกะหลายก็เก่าต้องประหยัดไว้ถ้าเลี้ยงลูกน้องต้องบ่มีเงินซื้อดอก
โอ้ยเงินบ่มีเงินบ่มี หอบเงินล้านหาไปซื้อรถตู้เมื่อกี้เย็นอยู่ผู้เดียวปุ่นน่ะ
โอ้ยขี้เย็นชั่วเดียวจังได้รถบ้านหาขั้นหัวหน้าติดแอร์ให้เบิดสุขั้นเดยาย
อย่าเบ้าเลี้ยงติดแอร์พ่องกูนาย
เอาใน
เป็นจังไหนรถขี่มาเมื่อนี่อากาศดีบ่เฮ้ย้
โอ ยอย่าใส่เข้ามารถติดแอร์
เป็นยัง
แม่นแล้วติดทั้งหลังกูนั่งทั้งหน้า
เอา
ให้มึงขึ้นเบื้องโลดจากศรีสะเกษฮอดนครราชสีมากูซ้ำอาบน้ำผุนตัว
ปาดพี่น้องครับเย็นปันอาบน้ำครับ
เฮียกูแตกนี่แล้ว
โอ้ย
สีมาเย็นยังอยู่นี่
บรรยายแน่รถขี่มาเมื่อนี่เป็นจังไหนอากาศไทยเท่ดีบ่
อากาศทายเท่ดีรถขั้นไม่ให้อากาศทายเท่ดี
โอ้
เท่คักเท่แน่ ใกล้สิเท่กูลงสวรรค์แล้ว
โอ้ย
รถจังได้ฮอดบ่มีหน้าต่างฮอดบ่มีหม่องเปิด
เอา
แอร์ก็บ่เปิดซ้ำเอากูไปอบซ้ำเตาอบผู้ตัวนั่นน่ะ
เอาอบสมุนไพรมือรุ่นเขาเอาหนาดเอาเป้าขึ้นไปใส่ทั้งรถน้ำตัวเนาะ
จากของก็ขึ้นไปอบลองเบิ่งแน่พอ หน้าใหญ่ๆมันสิบ่เปียออกคุณตี
โอ้ย
ห่วย
ดอน อย่าจมก้มนั่นก้มนี่หลายทอเนี่ย สมัยก่อนรถขั้นเดียวไปเป็นวงเป็นคณะ200-300คนกาดกันไปได้เป็นศิลปินต้องอยู่ง่ายกินง่ายไปน้ำกันไปง่ายอยู่ง่ายกินง่ายอย่าจมก้มนั่นก้มนี่หลายไหมล่ะ
อ๋อแม่นแล้วสมัยก่อนหัวหน้าเขาไปน้ำลูกน้องเขาบอกเปรียบลูกน้องคือสมัยนี้ขี่แต่รถส่วนโต
เอา
เอาหัวหน้าผ้ามีงานนี่มีเงินในกระเป๋ามีงานสุมือนี่บ่ดีใจตีเงินเต็มกระเป๋าอ่ะ
แม่นแล้วเต็มกระเป๋าเจ้าของลูกน้องก็ใช่กินข้าวห้อยเกียร์แล้ว
เอาเป็นยังจังหวะจังสั่นยาย
กูไม่ได้ค่าโตนี่แล้ว
เอาผมคือได้แล้ว
แม่นแล้วสู้ไปน้ำกันน่ะ
เอา
ห่วย
โอ้เว้าต่อหน้าพี่น้องบ่คิดว่ากันหัวหน้าเว้าความจริงสิอยากอายพี่น้องจักเม็ด
เอาเจ้ากล้าว่าความจริงอ่ะเว้าแม่
เอา
ว่าแม่นกูคืนในเดียวเจอมันเนี่ย แต่กูสู้ในหัวหน้าก็ไม่ยังแล้วคนหน้าห้านก็ยังมาเฉียวกูอยู่เนี่ย มากเต้ยก็มาเปิดเทปฟังอยู่บ้านพุ่น
โอ้ย
ได้จ้างซอยเจ้าภาพเพราะหาหมื่นบ่เนี่ยว่าเฉียวข้าเขียวแน่แท้
ผู้ปนฟัง
โอ้
คอยบอกว่าอย่ามาหยอเล้านี่แล้วผิดกันกับเมียเนี่ย
อย่าเด้ออย่าเด้อกูจับไปสี่ข้างป้านี่มุนเหมือนเด้
โอ้ย
ดอน
ไม่หยังบ่อย
เอา
ป้าสิพานนอนหัวหน้าปุ่นจิดูนี่
บ่ได้พลาดแล้วเว่าความจริงอ่ะ
กันหัวหน้าบอกความจริงนี่พี่น้องครับยายดอนเบิกล่วงหน้า30,000 กว่าบาทนี่สิหักเอาย่ำได้
เอา เงินเบิกกับเงินค่าโตมันเกี่ยวหยังกันบัดเนี่ย
เอามันบ่เกี่ยวบ่
มันสิเกี่ยวหม่องไหน เมื่อเจ้าไปทำสัญญาเอาข่อยมาอยู่น้ำเหนียวใบสัญญามันมีไหมคำว่าเงินเบิกกับเงินค่าตัวไม่เกี่ยวกันถ้าคุณไม่เข้าใจกลับไปอ่านใบสัญญาใหม่บอยสิริชัย กูขึ้นแล้วมือเนี่ย
โอ้ป้าพี่น้องยายดอนคือหลายแต่ว่ามือนี่แม่
บ่ว่าแล้วกูกะลีเก้าสูงเนินน่ะ
เอาขอเสียงพี่น้องยายดอนแน่เร็ว ปาด
ปาดแสดงว่าพี่น้องมาหลายๆบัตร150บ่ได้มาเบิงบ่อยสิริชัยบ่ครับ
เอาบอพะนะ
เห็นบ่โอ้ยอันว่า
เนี่ยพี่น้องคอยมาแล้วใบลอย <laughs> ขอบคุณครับ
เอา เต้ยเต้ยว่าสั้น
สัญญาน้ำตาแม่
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 บักคำผานน่ะนะ
บ่สัญญาแล้วแม่ข่อยตายแต่โดนแล้ว
โอ้ย
ได้แล้ว100ครับกันล่องได้กะสิล่องแต่ว่ากันล่องบ่ได้กะสิเสย ดอน
เอาอย่ามาดอนๆไหลนะเบาปันเซี่ยวเถอะเอื้อนน่ะ
เอา
ให้เกียรติได้ไหม
เอาบ่คิดว่าหัวหน้าสิไล่หนีจากเม็ดติเลย
โอ้ยมีเจ้าข่อยละที่ไล่เจ้าหนีอ่ะ เจ้าคือจังไหนว่าเขาจะมาไล่เจ้าเขาหนี
เอา
ปากพง
ฮะ
คันกูเป็นหัวหน้าหมอลำนะ
ครับ
เจ้าภาพมาจ่ายค่าหมอลำนี่โอ้ยกูเมียเด้ประสาทกูกิน เอาไปเบ้ากับเขามาแล้วลูกพี่ เต้ยก็นะ
ฮะ ยายปีบันสุขังมาเด้อยายปีบันสุขัง
แม่นเราไปทางใดล่ะ
<laughs> เพิ่นมาบอกนามสกุลผู้ใดซื้อปีลูกมาหาเพิ่นในเด้อเพิ่นประกาศหา ลูกไปเหมือนทุกคนในเพิ่นเรียกเอา โอ้ บ่ขึ้นว่าหัวหน้าสิไล่หนีจังเม็ด
มีแต่ข่อยละที่ได้เจ้าหนีอ่ะ
เอา
เอาคอยสิหนีจังได๋คอยเป็นหัวหน้าวง
เป็นกระสร้างแล้วบริหารงานบ่เป็นอ่ะ
บ้านเจ้าของบริหารดีละ
บ่ว่าเดี๋ยวพวกกันกูเป็นหัวหน้านะ
ครับ
เจ้าภาพมาจ่ายค่าหมอลำยามมือเศร้ากูเสื้อลูกน้องเมาทุกขู่ทุกคนเลย
โอ้
บักได้ยี่ไหนบ่มาเอากูแจ้งตำรวจจับพร้อมกูน่ะ
โอ้คือดีแต่ว่า
ดอน
ไม่ยังบ่อย
เอามาสิบ่อยๆคักแท้ดอนนี่
โอ้บ่ให้เกียรติผมเลย
เอา
พี่น้องครับเบิกล่วงหน้าในหมายถึงยืมเงินหัวหน้าไปใส่ก่อนเฟซไปไล่ไปเด็กเดินเที่ยงขึ้นหัวหน้ากินข้าวนอนหลับกับพ่อแซบ ย้อนยากน้ำลูกน้องบังคับให้เขาโอนเงินให้6 ทุ่มเที่ยงขึ้นน่ะ เป็นอย่างก็บ่ให้เกียรติกันแท้
บอยเบ้าน่ะคิดแน่เปียง บ้านเจ้าของอยู่สารคามบ้านเฮาอยู่ขอนแก่นเสียกูเหมารถ 3,000 เหมาเงิน 2,000 สันติ
โอ
กูมาขึ้น้คักแก่มือเหนียว
พรุ่งนี้ประชุมนะครับ
ยาย หยับมานี่เราเครียดให้เจ้าเด่นน่ะเดี๋ยวเรายางไป
ไม่หยัง ให้เครียดให้
หัวหน้าบอยเครียดให้เจ้าเด่นน่ะ
เบิ้งปากยาย
ครับ
แล้วแต่
โอ้ย โอ้
เนี่ย
สิแล้ว
บ่ได้ค่าตัวกูเอาเงินน้ำแฟนกูก็ได้ดอก
โอ้มีแฟนเป็นทหารติ
ขอบคุณจ่าต้อมนะคะ
ปาด
ขอบคุณค่ะ ว่าอย่างไง ตามหาไผเกาะ ยายปีลูกไส้มาถ่ายอยู่หน้าเวทีจะมาก็มาเด้อถ้าไม่มาหมอลำจะหยุดแล้วนะคะ
ไปยังจังในน้ำหากันดูเทเดี๋ยวนี้เอา
เอาบ่น้ำหาจังได้ลูกขี่รถยนต์มาเมียขี่จักรยานเนาะ500 กิโลจะพ่อกันง่ายตี
กสิอยู่แต่หมอลำนี่ติบ่แม่นแล้วอยู่เวทีมวยพุ่นบอก คบคนพาลพาลพาไปหาผิดค่ะ คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบประยุทธ์เราจะได้บัตรคนจน
โอ้ย
เราทุกคนจะจนไปพร้อมกัน
วันพรุ่งนี้กูจะไม่ไปยามมึง
ยามอยู่ใส่กอลี
สภ.โนนสูง
คิดเหรอว่าโดนจับแล้วมึงจะรอด
สูงเนิน เอาจะมาจับ
ดีนะ
ฮะ
วันนี้ไม่ได้ขี่เรือดำน้ำมา
โอ้ย
โอ๊ย เปิดสแต็กยังแต่ตำรวจดักทางตรวจเยี่ยวกูกับขี่ฝืดเพราะแห้ง ตรวจพ่อตรวจพ่อว่าสิขี่ออกมาให้ตรวจอยู่หาพยาธิแบบไม่ในตับพร้อมบอกว่าสิว่า
มึงก็บอก
ขออนุญาตประกาศงานค่ะพี่น้องขอเชิญเที่ยวบุญประจำปีฟังเทศมหาชาติร่วมทอดพระป่าสามัคคีกองละ499 บาท499 บาทเท่านั้น ที่วัดวังมะนาววัดวังมะนาวตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมากลางคืนชมมวยบอยสิริชัย
มวยบอยสิริชัยจะได้ไม่แต่หมอลำ
โอ้ยมีแต่หมอลำบ่มีมวย กลางคืนชมมหรสพหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยในวันอาทิตย์ที่
คุณละมวยไหม
5 เมษายน 2553 3 3 3 ยังมีมวยอีกนะคะคืนนี้
ผุ่นมวยตีเจ้าผุ่นสิพี่ยังอีกก็รอกกันเนี่ยแท้ มันยังอีกบันนี้
โทรศัพท์บอสเกียนนะ
โอ้กับเบิกหนามึงเนี่ย ก็เป็นกูไปโทรศัพท์กูกับว่าสแกนได้เดี๋ยวนี้ มันขึ้นมาหยังค่ะ
ผู้ใดเป็นหยังสันนิวังหัน
มันจะดอนแล้วผิดกับพ่อนาว่างั้น
ไม่ใช่ได้ผิดกับหัวหน้า
เราเถียงเอาค่าโตว่างั้น
ยาย เป็นหยังกับผิดกับหัวหน้ามาคุยกันก่อนดู ไม่ใช่ดอน ไม่ใช่ดอน
เอามึงเสื้อหยังเดียวเนี่ย
<laughs> แกบ่หันเอิญบ่หันเนาะ
กูที่ไปหันหยังกูฟังขวากูเว่าปานใดไม่ใช่เอินเศร้าขวากูจักเทียเดียวเนี่ย จ้างมาหยังจ้างกูมาควักเอาคักๆแน่ๆเนี่ย
บอกว่าจะไปซีใหญ่ไว้ทีมาคุยกันก่อน
ว่า กูบ่เว้าดอกกับซุ่มพี่น้องหัวหน้าเนี่ย
เอา <laughs> พี่น้องจังไหนลูกน้องคือกัน
ลูกน้องกับไปยังมึงได้ค่าโตกูบ่ได้อ่ะ
แม่แล้วมุกกูไม่ได้เบิก
เบิกกับไปยังกูเบิกว่าหลายอ่ะ
500
30,000 กว่านึง
ว้า30,000 กว่าพะนะ
<laughs> มาเบิกโพดเบิกโพดแท้ เบิกหลายปริเบิกไปกินปีใหม่วังหันตี
บ่ว่าแล้วเสียไปกูเบิกจัก200,000กูแน่
<laughs> ยาย
ไม่หยัง
แล้วบ้านเลยใจจากบาทเลยนะ
บ่
แต่เปิดว่างมาผุนน่ะ
แต่วันที่29 กันยาผู้แล้ว
ว่าเป็นหยังดอกแม่นบ้านได้ใจอาหารการกินกับบ่อืดบ่อยาก
เออ
มื้อนี้
แกงเขียวหวาน
โอ้ยอย่าใส่เข้ามาแกงเขียวหวานต่อ
เอา
แกงบักเขียใส่ผงเขียวหวานมาจังเสีย
อ่ะมันบ่มีตอนหมูตอนไก่จักหน่อยเนตี้
โอ ยสิมีสายตอนไก่นะบักเขีย40 โลไก่2 โลเนี่ยมันจะพ่อหยังคน300พูน่ะ
เอามาตัวเดียวนึงต้องหันไก่2 โลหมี
มึงขึ้นเพิ่งเอาโลด
เอาบ่เป็นหยังดอกแม่นบ่แนวอยากแนวกินบ่ได้กินมื้อนี้ลงทานล้นวัดเบิ่งดู
ไอ้ลงตานหลายหลายยายมีเบิดมือเบิดคำจะได้ไปกินน้ำมูบ่
ไปจังได้กูฆ่าจะนอนน่ะ
นอนเบิด ยาย
ไม่หยัง
กะว่าบ่ได้กินเลยอยู่น้ำหัวหน้ามื้อคืนก่อนนี่ได้ทอดบักขามหวานน้ำเหล้า
โอ้ก็คิดว่าบักขามหวานละสิบายเขาเพราะมันอุ่นท้อง
เออ
เอามาให้กู3 หน่วยเพราะถ้ากูบอกเปียกดังป้อเท่านั้นละ
ปาดพันสีทองปอกออกเหลียงอุยหุย
โอ้ยเป็นล่าเบิดหน่วยเอาโลด
สิว่าจังสัน
ตั้งกล้าว่า เดี๋ยวมากกับพอดีเลยกูถามแน่
ถามหยัง
เงินล่ำตั้งแต่วันที่29มือเปิดวงมาเป็นหยังพากันเอาไปสั่งหยังคือพ่อใจลูกน้อง
พัฒนาวง
พัดมองไหน
เอาขยายเวทีออกฟังละ3 เมตร
อุ้ย
ปีนี้ซื้อจอ LED อีก5 จอ
ค่ะ
นี่
หยัง
ยังอ่ะ
คาดสลิง
เอามาหยัง
เอาหัวเหินเดินอากาศ
อยู่ใสบู
เอาเพียงหัวหน้าหันดิบ่เห็นตีแล้วออกมาหลอก
เอาอันนั่งเอกขึ้น2 คนน่ะนะซื้อหลายมาได้นี่
250,000
250,000
จ้า
ใส่เพียงเดียว
จ้า
ไล่ประโยชน์สิ้นดี
ว่าไปทัวเนาะไล่ประโยชน์จังไหนก็มาใส่โชว์ให้มันสวยงามไหมนี่
อยากสวยงามสูงขึ้นเทละสีพุ่น
อ้าวว่าไปทัว
เป็นบ้าตีมันกับพังเหลงหอตนะ
มันบ่เฮ่ดอกขยักอลังการแท้ๆนั่นน่ะ
ยาย
แม่หยัง
ขึ้นเบิ่งบ่
ขึ้นได้หยัง
ขึ้นไปเบอร์ค่าโต
โอ้ยกูบ่ขึ้นแล้วสูงปานนั้นน่ะ
เอ้า
บ่ขึ้นจังไหนร้องเบิ่งเนาะ
บ่
ขึ้น
บ่ขึ้น
ขึ้น
บ่ขึ้น
อีกอลี่
อะไรคะ
เป็นพยานซอยเอีย
ว่า
ล่ำมาแต่เปิดวงจนฮอดมื้อนี้แล้วบ่ทันได้ค่าตัว
เออ
ขันรับขึ้นสลิงเย่สิไปเว้าให้แล้วเบิดทุกบาททุกสตางค์
เบิดทุกบาทเลย
ตกลาง
เชี่ยให้เราเบิด รับไปพูดเราใหญ่
<laughs> เว้าเลี้ยงเงินไว้ก็ล่ม
อันขึ้นทางไหนน้อย
ขึ้น
ทั้งนั้น
ทางนั้นล่ะ
เอาเขาคือว่ามันบ่ดี
เอาเขาสอมแล้วแล้ว
เขาซ่อมแล้ว
อาม่าเงินน่ะ
ซ่อม
เอามาแพงลอตเตอรี่บัดนี้
เป็นหนี้ค่าเลขกูแต่สงกรานต์ปีไก่นี่
เอากูซื้อมึงอยู่ไสคาเลขอ่ะ
อุดร
มึงกระทาวอยู่อุดรผลตัวเมายังโคราชพี่ ห่วย
ก็จะบ่ได้ไปล่ำอุดรสิได้อีกติเนาะ
กูประท่านในเคลียร์กับมึงเถอะเด้อ
เชี่ยหยัง
เอาหวัดวันที่30ท่านว่าหั่นน่ะ
มันเป็นหยัง
เอาลอตเตอรี่ใบละ50 บาทมาขายไอ้กู
เอาก็ดีไปนั่นตัวใบละ50 บาทได้ไหมถือขึ้นหยังนี่
เอาเสียกูไปคืนเงินใส
เอาก็คืนน้ำลานท้องเขาก็ให้คืนได้ล่ะ
เขาว่าให้คืน
เอาไปยังสิบ่ให้คืน
โอ้ยลอตเตอรี่ตั้งแต่พูนสิงหาผุนแม่เอามาขายแหม
เอาว่าจังว่าเราขายลอตเตอรี่เก้าติเดานี่
เออ
เอาก็สร้างแล้วกูไม่ได้บังคับมึงซื้อมึงว่ามึงอยากซื้อกูก็ขายตัว
กูก็ว่าอยู่ลอตเตอรี่ยังคือสิถือก็สมองแค่50 บาทนึงกูว่า
เอาเฮ็ดดีๆเอาอย่าเฝ้า
เอาผู้ใดคือเอิ้นอ้าย
ผัวกูเนาะ
ผัว
เออ
มึงเอ้ยผัวจากไหนมันคือฝนสิตกแท้
มันเป็นหยัง
คึม
ว่าความนั้นความนี้ว่าผัวผู้อื่นผัวเจ้าของว่าสั่น ย่างไปนับกันกูว่าประกวดนางงามแข่งกันอีผี
ผัวแม่แต่ใส
เขาเอิ้นว่าหยังสนะ
เมียกูตอน
เฮ็ดดีๆเด้อ
โอ้ยบ่แมนคนละคน
หยังคนละคน
ผู้เจ้าได้มื้อนั้นบ่แมนผู้นี้
กับผู้นี้ตัวมันยังน้ำกูใส่มันไปซื้อน้ำแข็งอยู่อ่ะ
มันไปซื้อน้ำแข็งแต่ว่าผู้มาเสียนพ่อใหญ่เป่า
ผู้ใดผู้ใหญ่เป่า
หน้ามัน
เขาบอกข้ามึงเป็นไก่ต้อยเขาตีเนี่ย
สำหรับผู้กดสลิง
เขาไปนอนแต่6 โมงแลงพุ่นน่ะ
ผู้กดสลิงไปนอนแล้ว
ไปนอนกับเจ้าลินตัวละ
กูกดก็ได้
ยา พี่น้ำเดี๋ยวน้ำ กูขอมื้อนี้อย่าเล่นจ้า
เอียง
กูได้ยินข่าวว่ามันบอกว่ามันสอบอยู่ตัวหนึ่งได้แม่มันจะมา
สิไปญาติเฮ็ดหยัง
ตัวพุ่น
ตัวไหนก็อย่าเล่นกูไอ้กูวายกูก็วายนะน้ำ
ไปเบิ่งนักมวยใส่กระจับหำ
โอ้ยน้ำค่อยๆเย็ดน้ำ
อุ้ยขืนอีหลีอ่ะ
เอามือนี้มันคือเปลี่ยนหวน
ประมูลจากไหนมันมาแต่กันทลาล่มศรีสะเกษผุนเมื่อคืนนี่
โอ้ยอีกคนนี้มันลั่นอีกคนนี้
มันลั่นเจ้าก็อยู่ซื่อๆเจ้ายักษ์เตียง
มันลั่นเวลามันจับขาใหญ่ไปก่อน
จับขาไว้
มันลั่นจับขากูไปก่อน
ใจเย็นๆ
โอ้ย มันคือ
พอ
หยัง
ใครหามเจ้าแป๊ด
โอ้ย
กระเทยบ้านน้องบอนใส่ส่งไหนบ่ถือทาง เป็นบ้าตีจังเอากระดูกส่งไหนออกมาทางนอก
มาเป็นลักส่งในเมียมานุ่งซ้ำจีนี่
กูไปขี่ในป่ามันกูเฝ้าย่านว่าท่านกูสวมแม่มเลยแล้ว
ยาย
มันหยัง
ลอยเบิ่งเนาะ
ค่อยๆแล้วน้ำ
ต่อไป จะเป็นการอ่านประวัติพอสังเขป นายทวีบริบูรณ์
เดี๋ยว
เกิดเมื่อ
นี่ยังเอีย
ผู้ใดนายทวีบริบูรณ์
ก็ไม่ใช่ดอนนี่ดิ
เอาน้ำสมมุติ
โอ้น้ำสมมุติดิ
ยายดอนจรจัด เกิดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2370
เดี๋ยว ยังอีก มันอยู่ปีได้เดือนกรกฎาคม
อยู่ปีมังหันนั่นนะ
<laughs> ว่าไปตอนที่
เอาไป
เฮ้ย
มันคืออะไร
อีห่านี่ไม่อยู่สูงไปได้ก็เลยจะขี่หัวหมูกู
มันคืออะไร เอาเสียงโทรศัพท์ไป
อาจารย์โทษนี่ปิดเสียงโทรศัพท์นี่เป็นยัง
โอ้ยอย่าเฝ้าของยายของยายอย่าเฝ้า
ว่าเป็นของอาจารย์นักดนตรีตี
อย่าเฝ้าเด้อ
เลตลกมาได้กระโพกขึ้นมา
ห่วยกูก็สิมีธุระตัวอุ้ยลูกสาวกูโทรมามึงอย่าปากเด้อ
เป็นยัง
เขาสิหูจักว่ากูเป็นกระเทย
ไว้ลูกบ่ฮู้ว่าเป็นกระเทย
สวัสดีครับ พ่อล่ำโยมเพื่อสูงเนินลูก นครราชสีมาลูกนครราชสีมา โอ้คนหลายได้ลูกคนหลายคัก
ก้นขึ้นหลายเถอะเฮ้อ
หมอเพิ่นมักหมอล่ำขนาดนี้เนาะ พ่อเข้าใจอยู่
ขอบคุณค่ะ
เข้าใจ ขึ้นหอดคือเก่า
จะสิงแต่มาเบิ้งมามีนมึงหรอก
หอด
เย่แล้วไง
เอาคือไห้ เดี๋ยว
ไม่ยัง
ว่างขึ้นแห้งๆลูกสาวมาว่างสายเดี๋ยวตี
ว่าเขาเล่นสิรู้ว่าเป็นกระเทย
ฮัลโหล โอ้ อันเสียงเยนามห้องตะลูก โอ้เราเรียนตลกแล้วห้อง พ่อก็ขึ้นหอดคือเก่า ขึ้นหอดคือเก่าแล้วล่ะ
มันหยังเดี๋ยวนี้
แต่ไล่
จะมาจูดอย่างนั้นนี่มันเป็นหุ่นกระถินเหรอ
มึงเด้อ มึงมาไปล่างบดีกูเด้อกูลงไปเหยียบข้อมึงเด้อ
เอาลงมาลงมาเหยียบ
เอาลง
เอาลง
โอ้ย
ระดับนี้มาคือแต่ว่า
คือหยัง
ข้างข้าว
เฮ้ย
ทานี่มาคือแถบเหนียว
คือหยังล่ะ
คือจังเฉียดร้อยน้ำดีไหม
เอาโอ้ยซ้ำนี่ระดับนี้พอดีเลยล่ะ
เอาแบบไหนคะยาย
เอายายเห็นหมอลำคณะหนึ่งเพิ่นเฮ็ด
เฮ็ดจังไหนคะ
เฮ็ดจังสี่ล่ะ
กัดเป็นลักษณะนี้ต้องยับขึ้นไปอีกจักหน่อย
โอ้ย กูจมมูซื่อๆกูร้องกันเพียง
เอาลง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 
โอ้ย มาเด้อคุณพ่อคุณแม่กูเอ้ย
เอา ปักปามไปใช้บันนี้แป๊บมาปนแม่ปาม บักปาม
บอกมา
บักปามจ้าอาจารย์นนท์มาปลดให้ได้อาจารย์
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่หยัง
มึงเงินผู้ใดมาปลดก่อน
อาจารย์นนท์
มึงเชิญโจทย์กับจำเลยมาพ่อกันจังไหน
เอาบักปามมันอยู่ไกลอาจารย์นนท์อยู่ทางหลังเจ้านี่เม
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆกู
ผู้ใดเป็นอาจารย์นนท์
ฮะเย็นกูว่ายุติ
<laughs> รับผิดซอยกันโอ้
เล็กฟาด
มึงเด้อมึงเด้อ
บักข้านี่กระไดป้วนแล้วก็บ่ลากไปนะ
เอา
เอาเกือบ
หนีอย่ามาหยากับกูนี้
เอาสินไอ้สิน ห่วย
ตกสินขึ้นข้างหลังเก็บเป็นของแก่นดังหมอศรีวบุญ
เล่นนะรถสูน่ะ
ยัย
ไม่หยัง
มาเล่นตลก
กูบ่เล่น
บ่เล่นจังไหนบ่ทันได้เร็ว
แล้วจะไปสิเล่นสูตัวกูว่าตัวนี้มันดีมันข้างมันขับอะไรเงี้ยบ่น่ะ เดี๋ยวมันหลุดลงไอ้จังไหนกูบ่เล่นดอก
เอามันก็ลงไหนยูนมาดิ
ลงได้กระสังกระเจี๊ยบมันลงมาได้ยังไง
เอามาขึ้นไหมมาเล่นได้อยู่
กูว่าขึ้น
เอา
เล่น
บ่เล่น
เอา ใหญ่จะมาหยันแล้วยังบัดนี้
มายันกูเสกูฟ้อนอ้อมคือตอนรับผ้าป้านี่ตี้
เอาน้ำ เฮาเข้าใจอยู่ว่าการแสดงใส่มือก็ได้
มันมาหอดนี่ตีนมันจังไว้นี่
ตัวเฮ็ดจังสี่ตัวบ่ให้เกียรติเฮาได้น้ำเนี่ย
โอ้ยถีบซื้อๆกับกูส่งการไปเชิญอยู่เฮียนผุติดอน
กูรุ่นพ่อมึงกูได้น้ำ
เอามึงว่ากูหูจักความตี
เป้าอย่างนี้มึงมาล่องกูเตี๋ย
มื่อนี้มึงต้องให้เกียรติกูนะ
กูยังกูต้องให้เกียรติมึง
วันเด็กแห่งชาติ
มึงจะมาบ้านเด็กยัง ยังฮะ
เอาจ้ากระจายเย็นๆก็เปลี่ยนเดี๋ยวนี้แหม
ใจไม่ยัง
เดี๋ยว หน้ามากกูแตก
กูโพดพ่อกูไม่ได้บ้าดอกแค่ยังกระไดอ่ะ มึงน่ะโพดพ่อ
ใจเย็นๆก่อนค่อยเว้าค่อยจากัน
มึงอย่ายกไรใส่กูมึงเก่งใจไปเปรียบกับกูเลย
เอออย่าฟังไปเปรียบกัน
เดี๋ยว
ไม่ยัง
กองเงินมาคืน
ไปเอาเองเงินก่อนใหญ่ใจเย็นๆแต่เงินแล้วก็จะใจดีเนาะบัดนี้เนาะ
ถือไปกูรู้เนี่ย
อย่าจากกันไปตื่นอยู่อี
มึงมาหยังมึงมาหมาหยอก
เจ้ากระใจเย็นๆเนี่ยเปียง
มึงจะมาหมาหยอกใกล้อยู่นี่เตี๋ย
ว่าอยากอายพี่อยากอายนอกเพื่อตีนี่
อายหยังกูบอกไอ้เทื่อแล้วอย่าใส่ตีน
เอามันเป็นการแสดงนะเวที
การแสดงเป็นหยังมึงให้เขามาเล่นกับเขาเตี้ย
เอาเล่นจังใด ไม่เนาะใจเย็นๆนี่อยากอายพี่น้องเพิ่นมาหลวงหลายนี่เม
กูนะพ่อแห้งกูบอกจังว่าแรงแล้วอย่าเล่นได้ล่ะคือเก่ามันบ่สุภาพบอกแกเสียกูได้ไหมกูไม่ได้บ้าดอกแค่หยังเอามือชุกหัวกูยังไม่ได้บ้าเลย
เอาลงไปนี่คนสิบอกแล้วแต่งขันหามาไหวจะเลย
บ่จำเป็นเลยไปเก็บของให้กูกูที่หน้าบ้านกูน่ะ
สิเมื่อบ้านจะได้ไปสิเลนตลก
เนี่ยทำไมจะเล่นล่ะ
เอาใจเย็นๆก่อนค่อยเว้าค่อยจากัน
กูบอย
ไปสิเมื่อ
บ่มีไผเมื่อเด้ล่ะล่ะ
ผู้ใดให้เฮิมเฮิมขึ้นวังหัน
เอากลับโคราชแล้ว
มันอยู่ใส
บ้านอยู่สกล
ไหวไว้แท้ แกงเขียวหวานอยู่ใสแกงบะเขียใส่เขียวหวาน
เอาคณะอื่นคณะนี้มีแต่ไก่อ้อยต้อย บ่มี
ได้ดัก
หยัง
เข่าซ้ายเข่าขวา
เอาใจไปยากน้ำเขาให้หยังเดี๋ยวนี้เม
บักขามอยู่ใส่คือว่ามิตรลา
โอ้ยของพระเอกคนอื่นของหัวหน้าหวานคือหยังฟันสีทองคุณอ่ะ
บ่มีลาเลย
บ่หวานก็หวาน
คือได้ยินข่าวว่าสิหนีไปอยู่วงอื่น
ไปวงไหน
จักแล้ว
ที่ไปใส่ได้หักใจเกินร้อยคือหยังเนี่ย
เงินนับแต่เปิดวงจนฮอนมื้อนี้ว่าจังได
บ่ฉันเอาก็ได้
ได้ยินบลาผู้อยู่ทางหลังนะ
เฮ้ย ว่าเรียนซื่อๆลาไปเอาเงินก่อนจะเฝ้าไม่ได้ไปเอาเงิน
มาเอาเงิน มาเอาเงิน
โอ้น้องเทศเฟียนครับพระเอกโมด
อันได้
ขอบคุณค่ะ
น้ำมูบ่ล่ะ
ได้มาเอาบ่มาเอามึงกับบ่ได้สุดละ
วันเด็กวันเด็ก วันเด็กผู้เฒ่าว่าได้
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ขอบคุณน้องเทนนะคะ พี่หน่อยไปวินาบ่มาตี
ขอบคุณค่ะขอบคุณครูแทนนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ยว่า
<laughs> มือลวดแท่งทองเขา
ป้าดเอาเงินมาให้หมอลำหมอลำยังปองไล่เขาอีกเนาะ
เกียบเป็นล่มอยู่ทองออก ยายดอน
จ๋า
มาสิพาไปเว่าค่าตู่สลิงก็คืนแล้วบัดนี้ก็ไปเว่าเอาเงินตัวเฮา
แม่นบ่
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆค่ะ คำเบาใดว่าจะได้บสุภาพเหยียบใส่น้ำยำใส่ตุ่มขันบ่บอกก็บ่ได้หัวขันบ่ผัวมันก็เหี่ยวฝืนเนาะค่ะยายดอน
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ยังบอกอยู่เด็กค่ะพี่น้องค่ะหัวละวลนิดจิตแจ่มใส หัวละวละไมใจสุขสันต์ หัวละวันละตื้นอกตื้นตัน แต่ถ้าหัวเราะกันทั้งวันไปสีธัญญา เอ้ย
โอ้ยจะมาเอาเอ่ยน้ำอีกอยู่
โอ้ยกูอยากเห็นหน้าผู้จ่ายค่าตัวมึงเด้ มึงก็มาทำการบ้านมึงก็มาเขียนมาดีๆมันเป็น
เขียนมาอยู่ มันลืบ
มันคือเรือ
ข่อยไปขี่ กระเดียวเมื่อนี้ล่างมันก็ถือแต่ใครหำ
อยากอายเพื่อนไปเรียนอุบลมึงขึ้นมึงอยากขายหนาเพื่อนเด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ